ดูเนาะเครื่องฉายรุ่นเก่ารุ่นสมัยโบราณเลยตั้งแต่สรพงษ์ ยังไม่ตายเนาะ
ครับ
เก่า
อ๋อเมื่อกี้ฉายไปจบเรื่องเดียว
ครับ
ไม่มีคนดู ตามยุคการตามสมัยเนาะ
ครับ
โอ้แต่จอใหญ่นะเนี่ย
อืม
ครับ
ฉายอันนี้ฉายด้วยโปรเจคเตอร์เหรอครับ
ฝากเก็บด้วยนะ
ครับ ระบบดิจิตอล
กระดิ่ง กระดิ่งฝากเก็บด้วยนะ
ดิจิตอล อืม
เก็บด้วยนะ
จริงๆวันนี้ตั้งใจจะมาฉายกี่เรื่อง
สองครับ
สองเรื่องแต่ฉายไปเรื่องเดียวไม่มีคนดู
ครับ ดีใกล้กุฏิหลวงพ่อด้วย
อ๋อใช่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 ติดตา
ใกล้กุฏิหลวงพ่อนอน4 ทุ่ม
อ๋อ โอ้เสียดายมาส่องดูเนาะ อ๋อจอใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
<laughs>
คิดถึงบรรยากาศตอนที่ผมเป็นเด็กๆเลยนะเนี่ย
ใช่
เอาแล้วไอ้เครื่องฉายไอ้ตัวเก่าที่บ้านเหลือกี่ตัวนะ
ทุกคนครับ
สองตัว
เครื่องฉายหนัง จอใหญ่มากเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่า
วันนี้มารีวิวตอนหัวค่ำเนาะ
จะแวะเข้าไปดูแล้วไปถ่ายหน่อยนะเพราะ
เลิกฉายแล้ว
ไม่ได้มันไม่ได้ตั้งไว้
ไอ้ตัวตั้งไว้ล่ะ
ไม่ได้ตั้งไว้เลย
อ๋อเอาไปไว้มัน
มันแบบอยู่ลึกอ่ะ
อ๋อ คือเครื่องใช้หนังไอ้เก่าๆที่ใช้เลยนะใช้ถ่านเนาะ
ไม่ทัน
ใช้ถ่านอ่ะ
อืม
นี่ที่บ้านมีสองตัวนะเป็นตัวเก่า
อ๋อ
ก็เลยเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยมาใช้เป็นดิจิตอล
ใช่ตัวนี้ก็ใช้ดิจิตอลหมดแล้ว
อืม
มันต้องเปลี่ยนเพราะว่า
ตามยุคตามสมัย
เขาไม่ทำฟิล์มแล้ว
อืม
อืม
ก็จะทำออกมาให้เป็นดิจิตอลหมด
อืม
เลิกทำฟิล์ม ก็ไม่มีฟิล์มใหญ่ ก็จะมีแต่ว่าหนังเก่าๆใช่
หนังเก่า
เอ้าวันนี้ สัปเหร่อวันนี้มีมาฉายเลยนะที่ตั้งใจมาฉาย
ยังครับก็เลยยัง
อ๋อ
ไม่ปล่อยอ่ะ
ยังไม่ปล่อย อ๋อจอใหญ่เหมือนกันเนาะ
ๆอันนี้12 นิ้วใช่ไหมนี่ไอ้12 เมตร
12 เมตร
จอนี้ 12 เมตร
โอ้ อลังการมากเลย
หนังกลางแปลงสมัยโบราณเนาะหาดูยาก
ครับ
เด็กรุ่นใหม่ๆนี่ถ้ายุค 90 เนี่ยจะรู้จักอยู่ยุค 90 เนี่ย
ครับ
ยุค 90 ยุค 80 จะรู้จัก
ใช่อย่างพวกเรารู้จักอยู่แล้ว
ครับ อืมยุค
บุญกฐินเนี่ยต้องมีหนังกลางแปลงนะสมัยผมเนี่ยโอ้ยแทบไปกลางจอให้เขาเลยอะ
ยุค ยุค2002เนี่ยไม่รู้จักหรอกหนังกลางแปลงมันเป็นแบบไหนนะจะงงกันเลยหนังกลางแปลง
อืม อืม
เข้าแต่หนังดูแต่ในโรงกัน
ปกติบุญกฐินคนจะมาร่วมเยอะมากมานู้นมีนี่มีนั่นมีกิจกรรมเยอะแยะเลยคนเต็มวัดเลย
ใช่
แต่ปัจจุบันในบุญกฐิน ว่าง
ถ่ายหนังกันยันเช้า บางคนหลับ
เออ
ยันเช้า เจ้าของหนังต้องมาปลุก
ใช่ผมปูเสื่อนอนรอเลยนอนจนยันสว่าง
หนังเสร็จแล้ว รอ
72แล้วยังไม่ลุกเลย
เราจะไม่ลุก สมัยยุค 90 ก็ไอ้ลูกชิ้นกัน ไม้ละ2 บาท
แต่ที่เราทำตรงนี้คือด้วยใจรักนะครับ
ครับพ่อเขาชอบครับ
อ๋อพ่อเขาชอบ อืม
ก็ทางนี้เป็นเล่นดนตรีด้วยอะไรด้วยต่างๆก็มีวงดนตรีมีอะไรต่างๆออกอัลบั้มชื่ออะไรนะอัลบั้มลืมละ
อืม
ซิงเกิลอะไร
ซิงเกิลเลยนะ
เอาถั่วอีนางเลย
เอาถอยนางเอถ่ายทำที่ผาเดียวดายเนาะ ถ่ายทำที่บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เราแหละ ที่ผมพาไปอ่ะถ่ายทำตรงนั้น
อ๋อ อ๋อพาเดียวได้นะ
นั่นแหละ ซิงเกิลของ เขียวเขาใหญ่
เรามาช้าไปก้าวเดียว
<laughs>
ไม่งั้นจะได้เห็นบรรยากาศแล้วจะได้คุยแบบกันเองกันเองมาก
บางทีหลวงพ่อบอกว่าถ้าเกิดมีคนดูก็ให้เบาเสียงลงแต่ถ้าคนลุกหมดก็ให้ปิดเลย
อ๋อ
วันนี้มีคนมาดูเยอะไหม
หัวค่ำก็เยอะ มานั่งถ่ายรูปเอาฟิวแล้วกลับอย่างเงี้ย
อ๋อเอา feel บรรยากาศว่าหนังกลางแปลงอะไรมา
ก็ จะถ่ายรูปไปเฉย
เอาไปลง story เนาะพูดถึง
เอาแล้วใครรื้อจอช่วยอ่ะ
ก็ มีทีม เก็บจออยู่ครับ
อ๋อพรุ่งนี้เช้ามาเขาไปเก็บ
แต่อาจจะทิ้งไว้อยู่สัก2-3 วันก่อน ก็มีงานทางอื่นด้วย
อ๋อ อ๋อ หน่วยใช้ไม่กี่หน่วยครับ
หน่วยเดียวครับแต่ เป็นแบบ แต่ เครือข่ายกันนะครับ
อืม
เป็นแบ่งเครือข่ายกันในปากช่องมีประมาณ3 หน่วย
อ๋อสอนหน่อย
สามหน่วย วันนี้เห็นเล่าว่ามีเป็นจิตอาสาจริงๆอยากมาช่วยงานกฐิน
ช่วยตลอด
จะตลอด
ทุกปีแต่งาน
ไม่ว่าไม่ว่างานกฐิน
หลวงพ่อ
งานกฐินงานวันเกิดหลวงพ่องาน สงกรานต์ ลอยกระทง
ของ ของวัดคลองเดียนี่มาตลอด อืมเสียดายบรรยากาศตอนหัวค่ำเนาะเราไม่ได้มา
เดี๋ยวอาจไม่แน่วันลอยกระทงเนี่ยเจอกันอีกหนึ่งวันลอยกระทง
อืม
นี่แหละบรรยากาศยามค่ำคืนของวัดคลองเรือ
ครับ ปกติถ้าเป็นกฐินจะมีร้านค้า อะไรมาขายลูกโป่งที่ปลาโป่งเนาะ
เออเพราะเดี๋ยวนี้เขายุคมันเปลี่ยนไปไงยุคมันเปลี่ยนไปว่า มันเกี่ยวกับ โรงทาน โรงทานเยอะด้วยอะไรด้วยเพราะ
อืม
ร้านค้าก็มาก็ขายก็ไม่ได้เพราะโรงทานเยอะเยอะกว่าร้านค้า
อืม
ค้าส่วนใหญ่ก็จะตามไปกับงาน วงดนตรีมากกว่า
อ่าใช่
อืม
ช่วงนี้มีแต่วงดนตรีต้อง
ใช่ใช่
มีแต่วงดนตรี ทำช่องแล้วครับ
ครับผม
จะทำช่องเหรอครับ
YouTube กับเพจ
ชื่ออะไรครับ
มานาสตอรี่
มานาสตอรี่
ภาษาไทย
ภาษาไทย
ติดตามได้ติดตามได้
พี่ก็เพิ่งมาจริงๆอ่ะไปวันนี้พี่เขาพาไปเขาใหญ่ ไปเขาใหญ่ไปนู่นบนดอยนู่นไป
ครับ
เขาเขียวนู่น
ไปผาตอมใจ
ไปพระอะไรนะ
ผาตรอมใจ
พระ คือกินข้าวเพิ่งอิ่มเพิ่งมาถึง ก็เลยว่าจะมาพี่เขาว่าเอ้ยมาดูบรรยากาศหนังกลางแปลงไหมอะไรประมาณมาถามเจ้าของหนังมาสัมภาษณ์หนัง แต่ว่าไม่ทันเนาะไม่เป็นไร เราก็ตามที่แหละ
ยังไม่สองเรื่องเลยเหรอ ไม่เรื่องเดียว
เรื่องเดียวอะไร
ไม่ว่าเรื่องเดียวนะ
ถ้าสองเรื่องมันจะตกเที่ยงคืนพอดี
ใช่ เพราะว่าเราเพิ่งจะถ่ายว่า2 ทุ่มกว่าๆเนาะ ทุ่มถึง2 ทุ่ม
เอาลงพี่เป็นยังไงบ้างตั้งใจมาดูใช่ไหมเนี่ย
ตรวจตาครับตรวจตาเยอะเหรอ หลวงพ่อใหญ่สั่งหลวงปู่สั่ง
อ๋อ
มันจะตรวจตาเลย เห็นเราเป็นตำรวจวัดเลยเป็น
อ๋อต้องมา
ตำรวจวัด ปีที่แล้วยังบวชเลยมันเกิดหลวงปู่ไปเบิกรถด้วยต้อยๆอยู่เลย ปีนี้ถ้าตำรวจไม่บวกมันจะเผาสอนอแล้วนะ ไม่บวกได้ไง ฟังไล่หมด
เดี๋ยวรอปิดประตูวัดไหม
ไปดูถึงไอ้เจ้าแม่กวนอิมยัง ไอ้เจ้าแม่ตะเคียน
เราไปดูกันไป
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนพามาดู
ครับพี่ดิ่งจะพาไปไหนครับ
หลวงพ่อทันใจ อาจีบนิ้วจีบนิ้วอาจีบนิ้วอาจีบนิ้ว
แต่เขาจำพี่ไม่น้องพี่จำพี่ไม่ได้นะ
จำได้จำได้อาจีบนิ้ว อาจีบนิ้ว นี่เราอาจีบนิ้วมานี่เราอาจีบนิ้วมานี่เราอาจีบนิ้วจีบนิ้วนิ้วนี่จีบนิ้วจีบนิ้วจีบนิ้วอาจีบนิ้วอาจีบนิ้วอาจีบนิ้วเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มา นี่ ไหว้หลวงพ่อทันใจก่อน
ครับ
เนาะพูดถึงว่าถ้ามาวัดทันพรมาช่วงกลางวันมาสักการะต้อง ขอพรขออะไรต่างๆมาไหว้หลวงพ่อทันใจที่วัดทานอุทุมพรต้องไหว้ตรงนี้ก่อนครับ
หลวงพ่อทันใจ
หลวงพ่ออันนี้คือหลวงพ่อทันใจนะครับ
วัดทานอุทุมพร
ครับผม แล้วก็จะไหว้แล้วเสร็จก็จะมาไหว้ เจ้าแม่ตะเคียน เจ้าแม่ตะเคียนก็เป็น ไม้ตะเคียนที่ เอาขึ้นมาจากอีกหมู่บ้านหนึ่ง
ครับ
คือ เอาจากรีสอร์ท
ครับ
บ้านของเสือ
อืม
ที่ทางเจ้าแม่เอง อยากไปอยู่ ที่วัดคลองเดื่อ
ครับ
เพราะวัดใกล้ๆนั้นก็ไม่อยากไปอยู่ ก็
อืม
อยากมาอยู่ที่วัดคลองเดื่อ ก็เลยต้อง นำท่านมาอยู่ที่นี่
ตามลงไหม
ความยาวเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะความยาวเท่าไหร่อะไรต่างๆรายละเอียดจะอยู่ตรงป้ายเราทำให้
ครับ ยาวจริงๆฮะยาวมากเลยอะ
แล้วก็มีเรือโบราณ ที่เอามาจากอยุธยา
อืม
เรือโบราณแล้วก็นี่เจ้าของที่นำเอามา ถวาย ให้ทางวัด
คุณเชี่ยวชาญ คุณละไมคงลิ้ม นำมาถวาย
ความยาว ก็พอสมควร น่าจะประมาณ27 เมตรหรือประมาณเท่าไหร่
อืม
เดี๋ยวดูรายละเอียดอยู่ตรงนี้นะครับ รายละเอียด
เส้นผ่าศูนย์กลาง 1.20 ความยาว 28.70 เมตร
นะคือความยาวแล้วก็ เอามาวันแรก ก็ มี หลายๆท่าน เขาเรียก แต่จริงในทางต่างๆเขาเรียกอุปทานแต่ มันไม่ใช่อุปทาน ต้องมาดูด้วยตัวเองนะคนว่าการ ไล่ลามการกรีดล้อต่างๆของต่างๆเนาะ
อืม
บางคนเขาก็บอกว่าอุปทานไปเองหรือเปล่า อะไรเองหรือเปล่าเห็นแค่ตอไม้ตอเก่าต้องกรีดล้อแต่จริงๆไม่ใช่ต้องให้มาสัมผัสด้วยตัวเองถึงจะรู้ครับ
อืม ครับ
สิ่งลี้ลับถึงเรา มองไม่เห็น
ครับ
แต่ก็ อย่าลบหลู่เด้อ
ครับผม
นี่ก็เป็นเรือโบราณนะเรือโบราณที่ว่า นี่เอามาที่หลังเป็นเรือโบราณเรือที่ ขุดเจอใน ลำคลอง แล้วก็ญาติโยมเอามาถวายไว้ที่วัด
ขุดเจอที่ลำคลองเหรอ
ครับผม
อื
เป็นเรือโบราณจริงๆ
อืม อายุตั้งแต่ประมาณกี่ปีครับเรือโบราณลำนี้
เรือโบราณลำนี้ เห็นแจ้งเอาไว้นะน่าจะประมาณ100 กว่าถึง200 กว่าปี
100 กว่าถึง200 กว่าปี
เห็น ที่แจ้งนะแต่ เราก็ไม่ทราบแน่นอนนะเพราะว่าเรา ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า จะ100 กว่าปีหรือ200 ปี แต่ที่คนที่เอานำมาถวายเขาบอกว่าน่าจะประมาณ200 กว่าปีอาจ200 กว่าปีขึ้น
อืม ครับผม ไม้ยังเป็นไม้เนี่ยนั่นอยู่เนาะ ไม่ผุไม่อะไร
ไม่ถูกไหมเลย
อายุไม้เนี่ยประมาณกี่ปีครับ
อายุไม้ น่าจะ400 กว่าปี
400 กว่าปี
400 กว่าปี ความยาวความใหญ่
ใหญ่มาก
<laughs>
อันนี้น่าจะ4 คนโอบ
น่าจะประมาณ4 คนโอบอันนี้คือ เป็นแค่อันนี้ปลายนะ
ครับ
ไม่ใช่ตอนะ
ครับ
ถ้าตอ ต้องมาดูจุดนี้ครับ มาดูใกล้ๆ เป็นคน โบราณตัด ตีเขาเรียกตีตอขึ้นไปแล้ว แล้วก็ ตัดออกมา
อืม
สังเกตดูลำต้นครับผม อันนี้ที่ว่าเป็นรอยแบบนี้เพราะว่าเอาแมคโคร ขุดไปเจอ แล้วก็ดึงขึ้นมาถึงเป็นสภาพแบบนี้ปกติจะไม่เป็นสภาพแบบนี้ครับ
ครับ
อันนี้คือเป็นรอยแมคโครนะครับรอยฟันแมคโคร ที่เจอนี่คือรอยฟันแมคโคร
อ๋อ ครับผม
ปกติก็จะเป็นแบบผิวแบบนี้แบบนี้ตลอดครับ แบบนี้แบบนี้แต่นี้คือรอยฟันแมคโครที่ เอาขึ้นมานำด้านขึ้นมา
ครับ
เอาขึ้นมาจากน้ำ
ไปเราก็ ไปก่อนครับผม
ครับผม
เราไปดูที่จอหนังดีก่อนนะครับ
ครับผม
ก็ โอ้นะครับก็ยังไงก็ ขอมาถ่ายทำเด้อแม่ตะเคียนนะ ปิดไฟไหมครับหลวงพี่ปิดไฟก่อนก็ได้ ปิดตรงเนี้ยปิดก็ได้
ปิดเลย
ปิดเลยก็ได้เพราะว่าเมื่อกี้ พระเขามาถ่ายมาเปิดให้ ปิดอีกดวงหนึ่งฮะ เปิดเลยฮะเปิดไฟ เอามีแค่นี้เหรอฮะ
มีแค่นี้
อ๋อ
อ๋อใช่แค่นี้แค่นี้
อ้าว เรายังไงต่อครับหลวงพี่อ้น <laughs> พี่ดิ่ง
เดี๋ยวเราก็
เพราะวัดยามค่ำคืนวัดคลองเดีย
กลับไป ดูบรรยากาศยามค่ำคืนก่อนงานกฐิน1วันนะครับก็จะบรรยากาศแบบนี้ครับ
ครับผม อันนี้เวลากี่โมงแล้ว
ตอนนี้น่าจะประมาณ5 ทุ่ม
5 ทุ่มนะฮะเดี๋ยวดูขอดูก่อน
กว่า
กี่ทุ่มกันแน่
น่าจะประมาณ5 ทุ่ม
อ๋อ4 ทุ่ม
4 ทุ่มครับโอ้ ขอโทษแล้ว บอกผิดไปนิดนึงประมาณ4 ทุ่ม เนี่ยครับบริเวณวัดของเราแล้วก็
อ๋อนี่คือโต๊ะที่สำหรับลงทานพรุ่งนี้
โรงทานครับผมโรงทานอันนี้คือโต๊ะโรงทาน
ครับผม
เดี๋ยวผมจะลองนับแบบคร่าวๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10น่าจะประมาณ พรุ่งนี้เช้า น่าจะประมาณ60 ถึง 70โรงทาน
ป๊าด ตอนที่หลวงพี่ต้อยแกล้งมาเนี่ย45โรงทานนะ 48โรงทาน
ครับผม ครับผม ครับผมแล้วตอนนี้เห็นไหมโต๊ะเพิ่มเห็นไหมโรงทานเพิ่มเรื่อยๆเพิ่มเรื่อยๆครับ
ฮะ
นั่นคือจิตศรัทธาของญาติโยมที่มา ร่วมทำบุญร่วมทำกับ ทำโรงทานกับวัด ของเรา
อ๋อ
วัดคลองเหนือวัดทานอุทุมพร
ครับ
โรงทาน บางทีโรงทานมาโดยที่ไม่แจ้งเรา มาแบบปุ๊บผมจะตั้งตรงไหน มีบางปีเคยถึง เกือบ100โรงทานครับผม
อ๋อ แต่ล่าสุดตอนวันเนี้ย ประมาณ60โรงทานนะ
ประมาณ60น่าจะ60 ถึง 70โรงทานแล้วล่ะเพราะว่า
ครับ
โต๊ะเริ่มตั้งยาวแล้วครับสังเกตดู
เยอะมาก
สังเกตจาก ครับ
อ้าวหนังกลางแปลงก็ยุติการฉายแล้วเก็บข้าวของแล้ว เดี๋ยวแต่จอ อ่ะยังไงต่อครับเราก็คงปิดคลิปเท่านี้เนาะ
ยังไง ขอเรียนเชิญมาร่วมทำบุญทอดกฐิน
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้นะครับ
อ๋อที่อะไรครับ
ครับผม นะครับ ผู้มีจิตศรัทธาต่างๆขอเรียนเชิญพรุ่งนี้ วัดทานุทุพรคลองเดื่อหรือวัด ในตำบลหมูศรีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ทอดกฐินในวันพรุ่งนี้วันที่19นะครับ วัดทานอุดมพร วัดคลองเดื่อครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ